ของเรา
ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Tonight Show และนี่คือช่วงทอล์กโชว์ของเราทอล์กโชว์ของเราในวันนี้ห้องส่งนะครับเฮฮาอุ่นหนาฝาคั่งนะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทุกคนตั้งใจมากที่จะมาดูทอล์กโชว์ของเราในวันนี้ เขาว่ากันว่าตอนนี้ใครที่เป็นแฟนช่องสามถ้าเกิดไม่ได้ดูละครในชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขานี่เชยหน้าดูเลยอันนี้เชยจริงไหมฮะ โอ้โหเสียงดังลั่นว่าเชยนะฮะแต่ว่านี่เป็นวิธีการทำงานแบบใหม่ของช่องสามคือทำละครเนี่ยสี่เรื่องสี่รสสี่แนวพระเอกนางเอกสี่คู่เลยแล้วก็มีความผูกพันเกี่ยวข้องกันทั้งสี่เรื่องเลยเพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของปริญหรือว่าหมากก็มีอยู่แล้วในหลายๆตอนแต่วันนี้หมากจะมาที่นี่จะมาปรากฏตัวที่นี่แบบทอล์กโชว์แบบเต็มๆมารู้จักชีวิตมารู้จักประวัติของเขาเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับหมากปริญสุภารัตน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ดูแฟน
สวัสดีครับ
ดูแฟน ขอบคุณมากครับ
ครับ
คือคือตอนนี้ใครๆเขาก็รู้ว่ารายการผมไม่ต้องเฮผมขนาดนั้นครับ เชิญนะครับเชิญนั่ง
ขอบคุณครับ
เห็นไหมฮะมาเขาดีใจกันมากคุณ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 นึกออกไหม วันนี้คุณอายุเพิ่งยี่สิบ
ครับ
แล้วคุณก็เข้ามาอยู่ในวงการนี้ โดยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าคุณเข้ามายังไงแต่วันหนึ่งคุณเห็นไหมว่าการมาเป็นคนของประชาชนแล้วเวลาว่าคนเขารักเราเนี่ยมันอะไรเกิดขึ้นคนพวกนี้มาที่นี่เพราะเขารักคุณจริงๆนะการมาเล่นละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นตอนที่สามถูกไหมฮะของสี่หัวใจแห่งขุนเขาเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม รู้สึกว่าเออเขาเลือกนักแสดงที่มาแบบ character มา มาให้ตรงกับให้ตรงกับในเรื่องเลยจริงๆครับอืม
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณมาเป็นตัวปัตภี
ปรพี
ปัตภีมารู้จักตัวจริงของคุณกันหน่อยว่าจริงๆกันในเรื่องนะเหมือนกันแค่ไหนยังไงจริงๆเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับ เชียงใหม่ครับเป็นเกิดเชียงใหม่ครับผมแล้วก็ไปโตที่ลำปาง
เป็น เกิดเชียงใหม่เป็นตัวลำปางเขาไล่ออกจากเชียงใหม่เหรอ
<laughs> พอดีว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องย้ายไปทำงานที่ลำปางครับก็เลย
คุณพ่อทำงานอะไร
เป็นหมอครับ
เป็นหมออะไร
หมอกุมารแพทย์ครับ
อ๋อไม่ยอมไม่ยอมให้พ่อเป็นหมอเด็กด้วยนะ <laughs> เพราะว่าก่อนออกรายการนี้พูดกับท่านผู้ชมเลยคุณพ่อเนี่ยเป็นหมอเด็ก
ครับ
นะครับแล้วคุณพ่อเนี่ยมหิดล
ครับ
รุ่นเดียวกับผม คุณพ่อบอกหรือเปล่าว่าเป็นเพื่อนกับผม
อ๋อครับ บอกครับ
บอกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยฮะพ่อนะครับเป็นเพื่อนแต่หน้าตาอาจจะไม่แตกต่างกันนะ <laughs> อันนี้คุณอ้ออยู่ข้างนอกสันหน้าใหญ่เลยครับว่าแตกต่างแตกต่าง ไม่ต้องยุ่งนะอ้อขอร้องตอนนี้คุณพ่อเป็นหมอคุณแม่ทำงานอะไรครับ
ตอนนี้เป็นตัวแทนขายประกันครับ
คุณแม่เป็นตัวแทนขายประกันแล้วมีลูกกี่คนคุณพ่อคุณแม่
มี พี่สาวคนหนึ่งแล้วก็มีผมคนหนึ่งครับก็รวมเป็นสองคนครับ
ครับ เป็นสองคนหมากกับพี่ไกลกันกี่ปี
ห่างกันปีเดียวครับ
ห่างกันปีเด็กๆหล่ออย่างนี้เลยไหม
โอ้ เด็กๆอ้วนมากครับอาต่อยครับ
เหรอ อ้วนขนาดไหนที่ว่าอ้วนมาก
ก็คือเด็กอ้วนคนหนึ่งเลยครับ คือแบบเดินมาคือคือเป็นเด็กอ้วนเลยครับ
ไม่น่าเชื่อไม่มีไม่มีเขาเลยแล้วทำไมมันอ้วนขนาดนั้นเพราะอะไร
ก็ตอนเด็กๆมัน มันกินครับ กินไม่รู้เรื่องก็ <laughs> กินไม่รู้เรื่องกินไม่รู้กินไม่รู้ตัวครับ
โอ้กินไม่รู้เรื่อง
ผมก็ เวลานั่งทานข้าวเที่ยงข้าวกลางวันอย่างเงี้ยเออก็กินกินไปแล้วก็กินยังไม่เสร็จนะครับก็ถามแม่ละแม่ตอนเย็นกินอะไรต่อ
อ๋อ คือชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจ
ถูกครับ
อ้วนตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องหล่อไม่หล่ออะไรไม่สนใจ
ไม่คิดเลยไม่คิดเลย
สนใจเรื่องการกินเป็นหลัก
ถูกครับ
เหตุผลอะไรที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้กลายเป็นแบบนี้ได้
จะเรียกว่าความพลาดเข้าไปเข้าไป เล่นยูโดมั้ง
เล่นยูโดอ้าวแล้วทำไมถึงไปเล่นยูโดเล่นเล่นเพราะอะไร
ใช่ ยูโดเนี่ยมันเป็น กีฬาของโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางครับเออก็ทุกคนจะได้เรียนตอนม
ครับ
สาม
อ๋อ
ครับผมตอนนั้นพี่ผมเนี่ยเข้าไปเรียนก่อนเพราะว่าพี่ผม
พี่สาวเนี่ยนะเรียนยูโดเห็นพี่เขาเรียน
ครับผม ครับ เห็นพี่เขาเรียน
อยากเรียนบ้าง
แล้วก็เห็นว่าโหใส่ชุดเท่ว่ะมัดมัดสายอะไรอย่างงี้โหเท่อะอยากอยากใส่บ้าง
อ๋อ อ่าอ่า โหอิจฉาพี่
อิจฉา <laughs> ก็เลยไปเรียนครับผม
อ่า อ่าเลยไปเรียนพอไปเรียนแล้วทำไมมันผอมได้
ตอนแรกผมก็กะเข้าไปเรียนแบบเข้าไปเล่นๆให้พอรู้นิดหน่อยพอแล้วแต่ว่า โค้ชบอกว่าเห็นแววเห็นแววจากอะไรไม่รู้จากจากฝีมือหรือว่าจาก
อืม ความอ้วนนะฮะความอ้วนความใหญ่อ่า
หุ่นหุ่น <laughs> ไม่รู้ครับเขาก็ มาขอคุณพ่อคุณแม่ ว่าขอเอามาปั้นเป็นนักกีฬานะ
อ๋อ
อืม
เลยเป็นนักกีฬา
ครับ
นี่พอเป็นนักกีฬามันก็ต้องเล่นหนัก
ก็ต้องซ้อมหนักมากซ้อมทุกวันเช้ากลางวันเย็น แล้วก็เลิกไม่ได้
ซ้อมเยอะๆมันกลายเป็นผอมเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เล่นยูโดยังเล่นเป็นไหมคนดูเขาต้องสงสัยว่าโอ้โหมาแล้วขี้คุยเปล่า
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ได้เดี๋ยวโชว์ได้อ้า
อ้าวไม่ไม่ต้องเดี๋ยวโชว์ได้วันนี้นะฮะทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับชมรมใช่ไหมฮะ
ว ครับผม
ชมรมยูโดเขาก็ได้จัดเตรียมการมาให้เสร็จมีคู่ฝึกซ้อมแล้วก็มีเบาะเบอร์มาให้เสร็จงั้นเรามาดูกันเลยว่าหมากเนี่ยยูโดแน่จริงหรือเปล่าครับ เอาละครับตอนนี้หมากก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมาเป็นชุดนี้และสุภาพบุรุษที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับก็มาจากมหาวิทยาลัยรังสิตชมรมยูโดนะครับคุณคิงจรัสพงศ์ครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ความจริงแล้วในยูโดนี่มันมีหลายท่ามากๆแต่วันนี้จะแสดงให้ดู
หลายท่ามากๆครับ สามท่า
ท่าแรก
โมโรเต้ครับ
มอเรเต้ครับเชิญเลยครับเรามาดูกันนะฮะมอเรเต้เป็นยังไงนะครับลักษณะการเนี่ยก็จะเป็นการเขาซ้อมกันมาก่อนตรงนี้นิดนึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีการ warm up แล้ว เอาเลยนะฮะเอาเลยฮะ นี่ฮะนี่คือโมเรเต้นะฮะขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากนะคุณคิงก็ลงไปนอนแอ่งแมงในท่าโมเรเต้ท่าต่อไปครับ
อุชิมาตะครับ
อุชิมาตะคุณคิงครับเชิญครับอุชิมาตะครับ คุณคิงมีหน้าที่อย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ นี่คืออุชิมาตะการจับจับไม่เหมือนกับเมื่อกี้เห็นไหมฮะแล้วเขาจะดูว่าไปทางไหนโอ้ย โอ้โหอุจิมันตะเสร็จแล้วต้องไปล็อกคอต่ออีกทีหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
แล้วแต่อันนี้มันเป็นมันเป็นความเคยชินครับ
เป็นความเคยชินอ๋อนิสัยคุณคุณชอบล็อกเจออะไรล็อกหมดอ่านะเป็นความเคยชินนะฮะอันนี้พออะไรเข้ามาใกล้ๆต้องล็อกเลย
อ่าเอ้ย
อื มโอเคท่าต่อไปครับ
อีโป้งครับ
อีป้งนะครับอันนี้ท่านี้จำง่ายอีป้งนะฮะ โอ้โหอีป้ง ครับนี่คือท่าอีป้งนะฮะ คุณคิงก็โดนไปสามท่าแล้วนะฮะเออเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับคุณคิงนิดได้ไหมฮะ
ได้ครับ
คุณคุณคิงฮะคุณเจอไปสามดอกผมถามจริงชีวิตคุณคุณทุ่มคนเป็นบ้างไหมฮะ
อ่าทุ่มเป็นครับทุ่มได้ฮะ
แน่ใจป่ะฮะ
ครับผมเนี่ยนะ
แล้วอย่างอย่างนี้จุยจุยนี่คุณทุ่มได้ไหมฮะ
สบายมาก
เอาให้หนักๆเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับเต็มที่ครับ
ขอขอ ขอแบบว่า จัดเต็มจัดแรงเนี้ยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
จัดหน่อยครับอ่าโดนซะหน่อยนะฮะโดนซะหน่อย เพราะว่าดูยูโดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุ่มคนเป็นอย่างเดียวต้องล้มเป็นด้วยใช่ไหมใช่อ่าจริงไหมต้องต้องรู้สึกใช่ป่ะ เอ๊ะเมื่อกี้หมากร้องอ้ายอะไรครับ โอเคโอเคออกกลัวนะโอเคพร้อมครับ โอ้โห เป็นไงบ้างจ๊ะ
ครับดีครับดี
ดีเหรอจ๊ะ
ดีดีครับ
ดีเอาอีกทีไหม
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว ในในยูโดในยูโดที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยรางวัลสูงสุดในชีวิตที่ได้รับมาคือ
เป็นกีฬายุวชนเยาวชนแห่งชาติครับเป็นได้เหรียญทองแล้วก็ได้ถ้วยนักกีฬายอดเยี่ยมมาด้วย
ครับ เยี่ยมมากเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอเสียงปรบมือและขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคุณจรัสพงศ์ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับหมากเราไปคุยเรื่องเราต่อนี่นี่เล็กๆน้อยๆในยูโดครับ อ่าก็เห็นฝีไม้ลายมือกันแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็เห็นว่าอย่างน้อยมีฝีมือจริงๆว่าเล่นยูโดเป็นก็ต้องขอขอบคุณคู่ซ้อมอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตอีกครั้งหนึ่งที่กรุณากับรายการของเราตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เวลาที่เราเข้ามาสู่วงการนี้จริงๆตอนเด็กๆเคยฝันเฟื่องไหมว่าอยากจะเข้าวงการนี้
ครับ ตอนเด็กไม่เคยคิดเลยครับ
เคยมองว่าตัวเองหล่อไหม
ไม่มีทาง มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
โอ้โห
<laughs> หลงตัวเองนิดนึง <laughs> มันเล่นยูโดไงแล้วมันผอมแล้วก็เริ่ม
อืม อ่า
firm แล้วก็เริ่มป๊อปแล้วในในโรงเรียน
อ่า อ่า อ่าอ่า
ในจังหวัดอะไรเงี้ยก็ ก็รู้จักผมหมดนะครับลำปาง
โอ้เริ่มป๊อปเริ่มป๊อป
<laughs> ครับ
มีแฟนหรือยังตอนนั้น
ตอนนั้นก็มีบ้างครับ
เหรออ๋อมีแฟนด้วย
<laughs> ครับ
เยอะไหม
โอ้ <laughs> ก็มีบ้างครับมีบ้างนิดนิดหน่อยครับนิดหน่อย
อ้าวแล้วมุติต่างเวลาเรามีฟงมีแฟนเงี้ยเรามีพี่มีน้องอ๋อน้องไม่มีมีแต่พี่
น้องไม่มีแต่ผม
ปรึกษาพี่บ้างไหม
<laughs> คนนี้ปรึกษาเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับ
เออทำไมอ่ะ
คนนี้จะ เป็นอะไรไม่รู้จะหวงผมมาก
เหรอ
จะห่วงน้องชายคนนี้มากเลย
ต่างกันกี่ปี
ปีเดียวครับ
ต่างปีเดียวทำไมห่วงขนาดนั้นอ่ะ
ตามปีเดียว ผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าเขาจะห่วงอะไรเยอะแยะ
เหรอ โรคจิตหรือเปล่า
โอ้ย เขาจะแบบคอยกันว่า คอยดูว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นยังไง
เออ
ดีไหมถามว่า แล้วก็จะคอยคอยกัดผมตลอดอะว่าเออ
เอาเลย ถ้าคนไหนไม่ชอบกัดเลย
คือคือกัดเลย
ยังไงอารมณ์เหมือนแค่แนมเหน็บแนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เหรอคล้ายๆบอกว่าโหไปคบได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ่าโอ้อย่างนี้อย่างนี้ก็มีใช่ใช่
เหรอ แกโง่แกมันไม่รู้เรื่อง
<laughs>
อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เลยครับ
โอ้ใช่เลย แล้วเราเคยถามเขาเปล่าว่าเดี๋ยวก่อนพี่ชื่ออะไร
<laughs> ชื่อเมี่ยงครับ
ชื่อเมียเคยถามเขาเปล่าว่า
ทำไมทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้นะ
เอออะไรเงี้ยเออเออ
ไม่เคยถามแต่ว่า
อ๋อ เราเขาพูดก็เชื่อไหมถ้าไม่เคยถามเขาพูดแล้วเชื่อเขาไหม
เชื่อ
อ๋อเหรอเชื่อ
ไม่ไม่ไม่ได้เชื่อแบบประมาณว่า ต้องไปเลิกคบกับคนนั้นเลยผมก็
เออเออ
ผมจะจะฟังจะเอออืมอืมแค่เนี้ย
อ๋อคุณอยู่กับพี่ฟอร์มนิ่งๆใช่ไหม
ใช่
ฟอร์มเฉยๆเขาก็ฟอร์มพูดมากพูดมาก
<laughs> ครับ
ใช่ไหมเขาสวยไหม
ก็หน้าตาดีนะครับ
เหรอหน้าตาดีเหรอแล้วตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่ไหน
มอรังสิตครับที่เดียวกัน
คณะอะไร
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวครับ
คณะเดียวกันด้วย
ปีเดียวกันด้วย
เอ้าทำไมอ่ะ
<laughs> เป็นเพราะ ส่วนหนึ่งเขาเป็นห่วงเราที่เราต้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพเขาก็เลย
น่ะ
มีความน่ารักย้ายตามมา
นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าเดิมทีเดียวเขาไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยรังสิตเขาเรียนอยู่ที่ไหน
ใช่ครับ มชครับ
เขาเรียนมชมชคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ถูกครับ
คณะอะไร
นิติศาสตร์ครับ
นิติศาสตร์มชแต่พอคุณมาเข้ามรังสิตได้คณะนี้เขาลาออกจากมหาวิทยาลัยนั้น
ถูกต้องครับ
แล้วมาเรียนกับคุณ
ถูกครับ
เขาเป็นพี่หรือแม่กันแน่
<laughs> เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงครับ
มาเรียนด้วยเลย
ครับ
แล้วคุณก็โอเค
ก็โอเคก็น่ารักดี <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
อ๋อ โอ้คุณเป็นพี่น้องที่รักกันมากเลยเป็นพี่น้องที่รักกันมากแล้วเวลาเขาหวงคุณขนาดนั้นแล้วคุณหวงเขาไหม
ผมไม่ได้ห่วงใช้คำว่าเป็นห่วงดีกว่าผมจะ
อ่าอ่า
เวลาเขาคบกับใครหรือว่ามีแฟนอะไรเงี้ยก็จะจะคอยดูอยู่ห่างๆ
อ่า อ่าอ่า
อืม
ไอ้ที่ห่างนี่ห่างไกลขนาดไหนขนาด
ไม่ก็จะคอยดูอยู่ตลอดว่าผู้ผู้ชายคนเนี้ย เป็นเป็นยังไงดีหรือเปล่าจะทำอะไรพี่เราหรือเปล่า
อ๋อ คิดขนาดนั้นเลย
ใช่
แล้วเคยพูดกับเขาไหมอย่างนี้ว่าเฮ้ย
ไม่เคย
เมี่ยง ฉันคิดว่า
<laughs> ไม่เราเป็นน้องไงเราก็พูดไม่ได้เราก็ได้แต่บอกว่าเอ้ยระวังตัวด้วยแล้วกันอะไรเงี้ย
ไม่เคย โอ้โหเด็ดมากเลยในสายตาเขาเนี่ย คุณคงเป็นน้องเยอะๆมากเลยเขาถึงได้ตามถึงขนาดนี้
ครับ
แล้วไม่ได้ตามแค่อย่างนี้ด้วยนะครับไม่ได้ตามมาเรียนมหาวิทยาลัยอย่างนี้อย่างเดียวนะครับตามมาออกรายการด้วยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเมี่ยงครับ นี่สวัสดีค่ะ
แหม
นี่นี่นี่ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
<laughs> สวยนะวันเนี้ย
สวยไหมทางนี้มายืนทางนี้ก่อนมายืนทางนี้ให้คนดูทางบ้านได้เห็นเนี่ยตัวจริงสวยไหมสวยไหมคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูหน้าตาสวยมากๆเลยนะผมว่าถือว่าสวยเลยล่ะ ชื่อเมี่ยงใช่ไหมคะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อปรางค่ะ
ชื่อปราง
ค่ะปราง
ค่ะ ทำไมถึงห่วงเขาขนาดนั้นคะ
ก็เขาเป็นน้องแล้วก็ เป็นพี่น้องกันอ่ะมันก็รักแล้วก็เป็นห่วงเป็นธรรมดา
เออหนูเป็นแม่เขาหรือเปล่า
ป้า
หนูเข้าใจผิด
แม่หน้าหนูจะถอดบล็อกแม่มาเลย
อ๋อเหรอนั่งเลยงั้นนั่งเลยเชิญนั่งเลยครับถอดบล็อกแม่มาเลย น้องเราเป็นเด็กยังไงอ่ะทำไมเราถึงได้ห่วงขนาดนั้นหรือห่วงขนาดนั้น
เขาเป็นคน เหมือนเชื่อคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเชื่อคนง่ายเหรอ
แบบเหมือนแบบถ้าเกิดมีเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะตามเพื่อนมาก
เหรอ
ใช่ผมเป็นคนติดเพื่อนมาตั้งแต่
ค่ะ
ติด
มปลายแล้วครับ
ก็เลยเป็นห่วงเขาตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วเวลาที่อยู่บ้านเราดุไหม
ดุไหมดุ
ดุ
ดู
เหรอไม่น่าจะห่างกันปีเดียวดุแล้วเขาฟังไหม
ดู
<laughs> ฟังเหมือนจะฟังนะคะ
เหรอ
ไม่คิดว่าฟังแต่จะทำตามหรือเปล่านี้ว่ากันอีกที
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
บางครั้งก็ทำบางครั้งก็ไม่ทำแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
เมี่ยงห่างกับเขาปีเดียว แต่เมี่ยงดูแลเขามาอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
เรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจอ่ะแปลกใจมากคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกได้ไงได้น่ารักได้ดีขนาดนี้อยู่ๆหนูเป็นพี่ปีเดียวแต่ว่าหนูดูแลเขาขนาดนี้อันนึงที่เมื่อกี้เขาเล่าอ่ะว่าหนูอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
พอเขาเข้ามาอยู่รังสิต
ค่ะ
หนูลาออกจากที่นู่นเลย
ค่ะ
หรือถูกไล่ออก
ลาออกค่ะ
อ๋อลาออกเหรอ
ค่ะ
ลาออกจริงเหรอ
ค่ะจริงค่ะ
ตามมาอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นห่วงเขาเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่เคยอยู่ไกลบ้านเราไม่เคยมากรุงเทพเราไม่เคยมาใช้ชีวิตที่นี่
อืม
แล้วก็น้องต้องมาอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าเขาจะมาเจออะไรบ้างแล้วอีกอย่างคือเขาต้อง เหมือนกับว่าเข้าวงการมาอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเจออะไรอีกเงี้ยค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไงก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่อยู่แล้วเราก็เลยว่าเออมาแทนเขาดีกว่ามาดูน้องอยู่ที่นี่ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหนี่ผมฟังผมขนลุกจริงนะถ้าสี่หัวใจของขุนเขาเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นตอนของเขา
ค่ะ
คือปฐพีเล่รักใช่ไหมถ้ามีห้าตอนคุณได้เล่นเลยนะเนี่ย
ค่ะ โอ้
ฮะ ฮะ ถ้ามีห้าตอนคุณได้เล่นเลยนะเนี่ยคือสุดยอดมากๆเลยเลยตามมาดูแลที่กรุงเทพ
ค่ะ
และเพื่อให้มันเด็ดขาดมั่นคงไปเลยเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันซะเลย
เรียนด้วยกันปีเดียวกันคณะเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยหนูโดนกักทุกอย่างทั้งความสูงหน้าตาแม่กักไว้ให้น้องหมดละ